สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันที่ 22 มีนาคม พศ 2567 วันนี้ตรงกับวันศุกร์นะคะ แอดก็จะมาอัปเดตคิวงาน อัปเดตข่าวสารค่ะ เมื่อเช้าซ้อแอนและบอสบอยก็ได้อัปเดตโพสต์ อัปเดตคิวงานรายวัน วันนี้ซ้อแอนมี 2 คิวงานด้วยกัน ส่วนบอยศิริชัยมีแค่คิวงานเดียวค่ะ มาดูคิวงานของแอนอรดีก่อนนะคะ ใครใกล้ที่ไหนอย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ งานแรกซ้อแอนมาไวนิดนึง มาช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา มางาน Back to Boom มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต จังหวัดปทุมธานีค่ะ งานที่ 2 ซ้อแอนมางานร้องเพลง งานบ้าน 888 ตำบลดอนหัวฬอ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีค่ะ งานที่ 2 ซ้อแอนขึ้นเวทีประมาณ 22 นาฬิกา 30 นาทีถึง 0.30 นาฬิกาค่ะ FC แฟนคลับท่านใดอยู่แถวชลบุรี ก็ไปให้กำลังใจซ้อแอนกันได้นะคะ ดูคิวงานของบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยกันบ้าง เมื่อเช้าก็ได้อัปเดตโพสต์ อัปเดตคิวงานเช่นเดียวกันค่ะ ม่วนบ่มีที่สิ้นสุด 8 ปีหมอลำใจเกินร้อย วันนี้วันที่ 22 ใจเกินร้อยมีทำการแสดงงานบุญผะเหวด บ้านดงมะไฟ ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร พ่อแม่พี่น้องแถวสกลนครหรือจังหวัดใกล้เคียง ไปเด้อ ไปให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยกันได้นะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น วันนี้ซ้อแอนมี 2 คิวงานนะคะ ที่ปทุมธานีและชลบุรี ส่วนใจเกินร้อยทำการแสดงที่สกลนคร ใครสะดวกงานไหนไปงานนั้น ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ซ้อแอนและบอสบอยด้วย สำหรับคลิปนี้แอนก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแอนอรดี บอยศิริชัย ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ